ถ้าเราจะเร่งแซงเนี่ย มันเหลือๆแล้วมันเหลือๆแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ทำไมผมถึง แทบไม่ได้ใช้ Quick Shifter เลย ต้องเรียกว่าแทบนะครับ มันเป็นคำถามจากทางบ้าน ที่เจอตัวผม แล้วไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาดูวิดีโอในการขับขี่ประจำวันของผมด้วยนะ พวกเขาสังเกตว่าทำไมผมถึง แทบไม่ได้ใช้ Quick Shifter เลยบางคนก็ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้หรอ มันเป็นอะไรพวกเขาอยากรู้ ผมจริงๆแล้วผมได้ตอบไปแล้วนะครับแต่ว่า ผมคิดว่าเรามาทำวิดีโอบ้างดีกว่านะเผื่อผู้ชมทางบ้านเขาอาจจะสงสัยเหมือนกันว่าทำไมไอ้นิกมันไม่ใช้ Quick Shifter เลยวะ ในเมื่อรถมันก็มีให้ใช้นะครับ เจ้ารถที่ผมใช้อยู่มันคือ Kawasaki Ninja ZX-6R มันมี Quick Shifter ติดมาจากโรงงานตรงนี้ เรามาดูโจทย์กันว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยได้ใช้ Quick Shifter แต่ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าเจ้า Quick Shifter เนี่ยมันคืออะไร นะครับ เอาละ เรื่องของ Quick Shifter ผมได้ทำวิดีโออธิบายไปแล้วนะสามารถไปย้อนดูได้ แต่จะพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันว่ามันมีหน้าที่อะไรมันมีประโยชน์อะไร เจ้า Quick Shifter จะเป็นลักษณะแบบนี้ ใน ZX6R นะ นี่คือหน้าตาของมัน นะครับใกล้พอไหม ใกล้กว่านี้เดี๋ยวกล้องมันไม่โฟกัสระยะโฟกัสมันแค่สักฟุตเดียวนะนี่โอเค นี่คือหน้าตาของมันนะครับ แล้วมันมีประโยชน์อะไรล่ะ มา ก่อนอื่นเลยปกติแล้ว เราจะเปลี่ยนเกียร์เนี่ย เราจะต้องถอนคันเร่งก่อนนะตรงนี้นะครับถอนคันเร่ง กำคลัตช์แล้วงัดขึ้นขออนุญาตใช้เท้านะ ปัก แล้วก็ ปล่อยคลัตช์เดินคันเร่งต่อ นี่คือปกติแต่เจ้า Quick Shifter มันมีหน้าที่มาช่วยเหลือตรงนี้ เราสามารถที่จะ เปลี่ยนเกียร์โดยที่บิดคันเร่งค้างไว้อยู่ แล้วก็ งัดขึ้นได้เลย อย่างนี้ปึ๊ก คลัตช์ไม่ต้องกำคันเร่งไม่ต้องถอนยัดเข้าไปเลยครับ นั่นคือข้อดีของมันข้อดีของมัน เอ้ย <laughs> มันคือหน้าที่ของมันนะครับ ประมาณนี้แล้วข้อดีของมันคืออะไรล่ะ เราไม่ต้องถอนคันเร่งเราไม่ต้องกำคลัตช์เรายัดเข้าไปมันประหยัดเวลาได้เยอะมากๆเลย แล้วส่วน นี่คือข้อดีของมันส่วนประโยชน์ก็ แล้วแต่นะครับว่าจะมองว่าเป็นประโยชน์แบบไหนแล้วแต่ท่านผู้ชมนะ ผู้ชมคิดว่ามันมีประโยชน์มันก็มีประโยชน์คิดว่ามันไม่มีประโยชน์มันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะแล้วแต่อันนั้นแล้วแต่โจทย์แต่ละคนเอาล่ะเรามาดู เหตุผลกันดีกว่าว่าทำไมผมถึง แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ Quick Shifter ติดมาให้มีดีกว่าไม่มีนะฮะ ก่อนอื่นเลยผมเป็นคนที่ขับรถ รอบต่ำ มันเป็นนิสัยของผมอยู่แล้วนะแล้วก็ ผมไม่ได้ เร่งรีบอะไรขนาดนั้นแบบว่าเราต้องแบบแช่รอบลากจะสุดเกียร์จะรอบตัดอยู่แล้วงัดขึ้นต้องอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ผมมีนิสัยที่กำคลัตช์อยู่แล้วกำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ขึ้นเปลี่ยนเกียร์ลงกำคลัตช์หมดเลย อ่ะนั่นคือนิสัยของผม นะฮะ เอาละทีนี้ ในเมื่อมัน <laughs> ติดเป็นนิสัยเนี่ย เราก็ มองข้ามมันไปนะครับโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ คนเราเนี่ย อะไรที่มันไม่ค่อยได้ใช้เรามักจะลืมนะ เรามักจะลืมอย่างเช่นบางทีผมเป็นพวกขับรถช้าๆนะครับ ค่อยๆเข้าโค้งบางทีผมก็ลืมไปแล้วว่ารถผมเนี่ยมี traction control กันล้อสลิกกันล้อปัดกันล้อฟรีอะไรก็ว่าไปนะเหมือนกันนะครับ Quick Shifter แบบเดียวกันเลย แม้กระทั่ง Slipper Clutch ผมก็ลืมไปแล้วว่ามีนะ <laughs> จริงๆอันนี้ตัวผมนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงแล้วนะอีกโจทย์หนึ่งที่มันติดอยู่ในใจเนี่ย เรารู้กันอยู่นะว่า Quick Shifter เนี่ยยัดเข้าไปได้เลยนะครับมันส่งผลให้เครื่องยนต์สูญเสียกำลังน้อยและมีกำลังที่ต่อเนื่องแต่ว่ามันจะมีโจทย์หนึ่งที่ผม ติดอยู่ในใจ เรารู้กันอยู่นะว่า Quick Shifter เนี่ย มันมีแรงกระชากที่มหาศาลมากเมื่อเราต่อเกียร์ ในช่วงกำลังรอบๆนั้นๆยิ่งเป็นรอบสูงๆเนี่ยโอ้โหนะสุดๆเลย แต่มันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่บางคนก็ว่ากันไปนะแต่สำหรับผมแล้วในเมื่อมันมีแรงกระชากมากๆเนี่ย มันจะส่งผลตรงนี้นะครับ เรื่องโซ่กับสเตอร์ มันจะมีแรงกระชากที่รุนแรงณช่วงเวลานั้น อาจจะมากอาจจะน้อยก็แล้วแต่ว่าคนเราจะงัด Quick Shifter ในรอบเครื่องที่เท่าไหร่เกียร์อะไรอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ผมก็เลยมีโจทย์ในใจเล็กๆว่า เราจะไม่ค่อยได้ใช้ละกันนะเพื่อถนอมโซ่ ถนอมสเตอร์ และถนอมยางด้วยซึ่งยางผมก็ ไปแล้วนะตอนนี้ <laughs> นะฮะ โอเค นั่นคือที่มาของมัน แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะ สำหรับ ZX6R คันนี้นะครับ ถ้าเราจะเร่งแซงเนี่ย มันเหลือๆแล้วมันเหลือๆแล้ว ผมใช้เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง ผมนั่งหนึ่งคนขับหนึ่งคนเนี่ยผมคนเดียวนั่งรถเนี่ย เกียร์หนึ่งมันได้130กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนั่ง2คนได้120กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วขนาดเนี้ย นั่ง1คน2คนในเมืองขับใน กรุงเทพอย่างเนี้ย ในชีวิตประจำวันเนี่ยความเร็ว120เนี่ยมันแซงอะไรเหลือๆแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเราไม่ต้องใช้ Quick Shifter ในการต่อจาก1ไป2เลยเพราะว่าเกียร์1มันได้เยอะแล้วไงนะครับ ถ้าย้อนกลับมาในสมัย Ninja 400 เนี่ย ผมติด Quick Shifter ใน Ninja 400 เพื่อการเร่งแซงเท่านั้นอย่างเช่น ผมจำไม่ได้ว่า Ninja 400 มันเกียร์1มันสุดเท่าไหร่นะ คิดว่าน่าจะสัก70นะครับ สมมุติว่าเราต้องการเร่งแซง จังหวะหนึ่งที่มีความเร็วมากกว่า70กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเรากำลังแซง การแซงเนี่ยเรารู้กันอยู่ว่าเราต้องแซงให้ขาดนะครับ แล้วบางทีมันจะมีจังหวะตรงที่ว่าเราต้องแซงให้พ้นทันทีเราจะช้าไม่ได้ Quick Shifter มีบทบาทกับผมตอนนั้นครับ ผมเร่งแซงไปปื๊ดเนี่ยอันนี้ Ninja 400 นะปื๊ดไปโอ้โหรอบจะตัดแล้ว แล้วเราต้องแซงให้ได้นะเวลาตรงนั้นด้วยความรวดเร็วมากๆเราประเมินดูแล้วว่าเฮ้ยต้องเร็วนะต้องเร็วนะต้องแซงให้พ้นนะ ผมยัด Quick Shifter ปึ้งเกียร์2ต่อไปเลยเราไม่ต้องเสียเวลาผ่อนคันเร่งเราไม่ต้อง กำคลัตช์ ยัดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กำลังของเครื่องยนต์เนี่ยไม่ตกด้วยทำให้เราแซงได้ทันท่วงทีตามที่เราตั้งใจไว้ นั่นคือโจทย์ของ Quick Shifter ใน Ninja 400 นะผมซื้อมาเพื่อการนั้นนะครับติดมาเพื่อการนั้นเลย และผลเสียในการใช้ Quick Shifter ของ Ninja 400 เนี่ยสเตอร์หน้าครับผมบิ่นไป3ฟัน3หรือ4นี่แหละไม่แน่ใจแต่ว่า3แน่นอนสเตอร์หลังไม่เป็นไรครับแต่ว่าโซ่เนี่ยสึกเหมือนกันและสเตอร์หลังก็ รู้สึกว่ามันสึกไปเยอะนะครับ เพราะว่าผมดูแลรักษาโซ่บ่อยทำให้ผมเห็นสภาพการเปลี่ยนแปลงของโซ่ อยู่ตลอดนะฮะแต่ว่าสเตอร์หน้าเนี่ยบิ่นไป3ฟันเลยนั่นคือ ข้อเสียของการใช้ Quick Shifter ของผมผมจะใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้นแต่ใน ZX6R เกียร์หนึ่งมันเหลือๆแล้ว มันเหลือมากๆในการเร่งแซง ทำให้ผมลากเกียร์หนึ่งไปเนี่ยโอ้โหจบเลยครับแล้วค่อยถอนคันเร่ง ถอนคันเร่งเบาๆแล้วค่อยกำคลัตช์ต่อเกียร์2นะฮะเป็นการถนอมสเตอร์โซ่ไปในตัวด้วยนั่นคือเหตุผลที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อย่างที่บอกไปนั่นแหละนะพฤติกรรมการขับขี่ของเรามันก็ไม่ได้เหมือนกันนะมันไม่ได้เหมือนกัน ส่วนผม อย่างที่บอกไปแหละผมขับรอบต่ำๆ <laughs> โอเคนะครับเรื่องราวก็ประมาณนี้แหละนะ ไม่มีอะไรอธิบายมากนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ สังเกตเห็นพฤติกรรมการขับขี่ของผมด้วยนะแม้แต่ผมยังไม่ได้สังเกตตัวเองเลยแต่ท่านผู้ชมสังเกตเห็นขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ